บางทีเราก็ต้องตรวจ ดูตนเองว่า เรามีหน้าตาอย่างนี้สติปัญญาอย่างนี้ความรู้อย่างนี้ มีมาตั้งแต่อดีต เรียกว่าเราจะฉลาดกว่านี้ไปก็ไม่ได้จะรวยกว่านี้ไปก็ไม่ได้จะจนไปกว่านี้ไปก็ไม่ได้ จะขี้ริ้วขี้เรไปกว่านี้ก็ไม่ได้ก็เพราะว่าบุญกรรมเราทำมาอย่างนี้ ฉะนั้นเราจะปรับปรุงตนเองอย่างไร ก็ต้องตามหลักวิธีของพระพุทธเจ้านั่นแหละ คือจะต้องแก้ไขตามที่พระองค์สอนก็คือทานศีลภาวนานี่แหละ จะเป็นรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติ เหมือนกับเรา ขับรถไป รถที่จะไปจะต้องมีน้ำมัน จะต้องเตรียม น้ำดูน้ำดูน้ำมันเพราะเราไม่รู้ว่ารถจะไปเสียเมื่อไหร่ จะไปถึงกลางทางแล้วเกิด ช็อตหรือว่ายางรั่วอย่างไร เราก็ต้องเตรียม เหมือนกับเราเดินทางเหมือนกันแหละเราจะเดินทางเราก็ต้องเตรียมน้ำเตรียมอาหารเตรียมรองเท้าเตรียมร่ม เราจะต้องมีเพื่อนเดินด้วยความปลอดภัย การเดินเราก็ต้องรู้ว่าหน้าฝนป้องกันอะไรหน้าร้อนป้องกันอะไร เราสามารถจะหมดบุญได้ตลอดเวลาเลยออกจากบ้านไปแล้วเนี่ย เพราะมันมีบุญมีกรรมที่หมดได้ แต่คนที่เตรียมตัวก่อนก็คือดูแลตัวเองก่อนเหมือนกับรถที่ไปต้องดูแลน้ำดูแลน้ำมัน ดูแลเครื่องยนต์ เราก็สามารถที่จะเดินไปถึงจุดหมายปลายทาง หรือแม้เราเดินไปก็ตามบางทีก็มีอุบัติเหตุข้างหน้า จากคนอื่นบ้างจากตนเองบ้างจากดินฟ้าอากาศบ้างเป็นหลุมเป็นบ่อบ้าง เมื่อเราเป็นคนที่ไม่ประมาทตามที่พระพุทธเจ้าสอน มันก็ดีกว่าการใช้ชีวิต อย่างอิสระโดยที่เราไม่รู้ตัว พอเราเห็นคนอื่นเกิดมาบางทีก็เจอความเจ็บเจอความตายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก่อน เพราะมันมีโอกาสหมดบุญได้ตลอดเวลาฉะนั้นก็เตือนไว้ นี่เสียงฝนนิดหน่อยก็ขออภัยเสียงแทรก ที่มาเตือนงี้ก็ต้องการจะให้เราเนี่ยไม่ประมาทตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย สู้เราไม่ประมาทดีกว่าทำความดีอยู่ตลอดเวลาชีวิตเราก็จะได้มีความก้าวหน้า ดีกว่าเราอยู่ด้วยความประมาทไม่ได้เตรียมตัวนะโยม